ค่ะ และเรายังอยู่กันบริเวณงานชั้น สาม ของ บี เอ วี High End Show สองพันยี่สิบสาม ครั้งที่ สอง นะคะ กับโรงแรม Bangkok Marriott Marquis Queen's Park สุขุมวิท และดิฉันปอเช่ค่ะ คนดีคนเดิมเลยนะคะ จะพาทุกท่านมาพบกับแบรนด์ใหม่นะคะ ซึ่งวันนี้ลดราคาพิเศษภายในงานและมาครั้งแรกเลยนะคะกับ SIXSOUL BANGKOK คุณตีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
ค่ะ ครั้งนี้ต้องให้คุณตีเนี่ยแนะนำดีกว่าว่ามีอะไรมาโชว์บ้างทำไมถึงน่าสนใจ เริ่มตั้งแต่ตรงนู้นเลยได้ไหมคะคุณตี
โอ้
<laughs>
แบบ
อันนี้นะคะเป็นสีชมพู
แบบรุ่นเออรุ่นแนวแนวไฮบริดใหม่เลยนะครับ
ค่ะ
เออ ก็เป็นเราใช้เอ่อหลอดแทน transformer อะไรอย่างนี้เรามาแปลง
อืม
circuit อะไรของเราเอง
ค่ะ อ
เออืที่ไม่เหมือนเพื่อนเลย
ม ไม่เหมือนคนอื่นทำนะคะ
ใช่ครับเออ
ก็คือ SIXSOUL BANGKOK เนี่ยเขามีสีที่ออกแบบได้ด้วย
ครับ ได้ครับสั่งทำได้ด้วยครับ
อืม 要什么颜色也可以对吧
可以对什么颜色都可以
อืม ค่ะ คือคุณตีอะค่ะ เป็นคนมาเลเซียนะคะ เขาก็สามารถคุยได้กับลูกค้าทุกภาษาเลย ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทย ภาษาจีน หรือว่าภาษาญี่ปุ่นนะคะถ้าอยากได้แบบไหนเนี่ยสามารถมาออกมามาสอบถามหรือพูดคุยได้
ครับ ครับ
แล้วทำไมต้องเป็น SIXSOUL BANGKOK คะ
ก็ คือหลักๆก็คือ อาจารย์ฮงจุ้ยนี่นะบอกเออหมายเลขหกอะ
เฟิงสุย อืม
หมายเลขหกก็คือวินก็วิญญาณจิต ก็มีหกวิญญาณจิตใน
อืม ค่ะ
เอ่อ branding นี่ไง เออก็คืออย่างนั้นแหละ
อ๋อ อ๋อ ก็คือพูดง่ายๆเลยว่าเลขหกเนี่ยมันมันเป็นตามการคำนวณของเฟิงสุยฮวงจุ้ยนั่นเองถ้าเกิดว่าใครมีสินค้าเหล่านี้ไว้ในบ้านรับรองฮวงจุ้ยดีไปด้วย
ห้อง ใช่ครับ ครับ ครับ
ค่ะ แล้วสำหรับเซตนี้ล่ะคะ
เส้นนี้ก็คือเราใช้สามทางทอบอย นะเราแปลงเป็นเอ่อ
อืม
mid high
ค่ะ
กับเอ่อ mid ธรรมดาเป็น parallel เดี๋ยวก็มีมี
ค่ะ
tweeter กับ mid bass เดี๋ยวก็เบสเราก็ต่างหากอยู่
ค่ะ มีเบสแยกต่างหากด้วยนะคะ
ใช่เพราะว่าเครื่องเราผลิตมาเออ
ค่ะ เป็นหลอดแก้ว อืมเป็นแอมหลอด อืม
เปเออเราเราผลิตมาแบบเออไม่เหมือนเพื่อน
เขาทำมาแบบไม่เหมือนใครเลย
เรามีเออ ใช่มีเรามี ฝั่งซ้ายฝั่งขวาแล้วก็มีเบสต่างหากเลย ซึ่งนี้เป็นเอ่อ volume ธรรมดาอันนี้ volume เบส
ค่ะ อ่าฮะ
เราใช้ double double push pull เป็น เป็น pre อย่างเดียวเดี๋ยวข้างในเป็น
อืม
power เราจะใช้ ไอ ซี
โอ้
ครับ
ก็คือราคานี้นะคะ เป็นราคาพิเศษด้วยเขาลด
ครับโดยเฉพาะวี เอ บี เนี่ย
เฉพาะ บี เอ วี High End Show ด้วยนะคะ
ครับผม
ลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ หมดแล้วหมดแล้วครับเออหมดแล้วหมดครับครับ
ไม่มาไม่ได้เลย ไม่มาไม่ได้บอกเลยอืม ต้องมา
ครับ
ค่ะ หมดไปแล้วสำหรับเซตนี้นะคะ เซตถัดไปค่ะ
ครับอันนี้เป็นเซตเอ่อมอนิเตอร์สี่นิ้วเออตัวเล็กๆเล่นที่คอนโดเล็กๆใช่ไหมเรายอมสียอมสีหิน
ค่ะ
marble เนี่ยเห็นมีมีลาย marble ไหม
อันนี้สามารถ customize ได้ไหมคะ
ได้ครับ
ก็คือสามารถสั่งทำได้เลย
จะเอาเออ marble งาช้างก็ได้ marble ชมพูก็ได้ marble เขียว marble แดงแล้วแต่จังหวัด
ได้หมดเลยอยากได้สีไหนแบบไหนออกแบบเป็น
ครับ ได้เลยครับ ครับ
marble ได้หมดเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ และอันนี้พลังเสียงก็คือจะคล้ายๆกับตัวนั้นหรือเปล่าคะ
เอออันนี้คืออยู่ที่สี่นิ้วครับ
ค่ะ
อันนี้เอ่อจะเป็นเอ่อโดยเฉพาะห้องประมาณอยู่ที่สามสิบตารางเมตร
อันนี้เป็นจำนวนเราเราต้องดูด้วยนะคะว่าห้องเราอ่ะฟิตกับเครื่องไหนอืม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับอันนี้สำคัญมากเลยครับ
อันนี้สำหรับคอนโดห้องเล็กๆแบบห้องสตูดิโอนะคะ
ก็เออ
สามารถชมแล้วก็ฟังได้
ใช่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 
ก็จะเป็นราคานะคะ เช่นเดิมลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าคะ
ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วย
ทุกอย่างเลยทุกสิ่ง
แต่รู้สึกเหมือนว่าวัยรุ่นจะสนใจบูธนี้นะคะ เมื่อกี้เห็นวัยรุ่นมาฟังเยอะมากเลย like young generation
เกิดใช่ครับเพราะว่ามันแปลกไงออกแบบแปลกดีด้วย
ใช่ อืม ค่ะ ก็คือเป็นสไตล์ด้วยนะคะ แล้วด้านนี้ล่ะคะ
ใช่ ด้านนี้ก็คือเอ่อสสต็อกไว้นิดนึงเอ่อเดี๋ยวก็ชุดนี้ก็เอ่อของเอ่อจะจะใช้ที่คอนโดหลักๆอ่ะจะได้ดี
ค่ะ อืม
ชุดเล็กด้วยเออแล้วลำโพงสี่นิ้วด้วย
ค่ะก็คือฟังเพลงไปด้วย ได้ความ classy ในสีที่เราอยากได้
ใช่ใช่ ครับ
คุมโทน
ครับ
แล้วที่สำคัญ
ใช่
ความวินเทจ
ครับ
ก็ให้คุณในคุณภาพเสียงที่มาด้วยราคาที่คุณประหยัดกระเป๋าได้ด้วย กับการลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
ถูกต้องแล้วครับ
ค่ะ คุณตีคะ แล้วมีอะไรแนะนำเพิ่มเติมอีกไหมคะสำหรับผู้ชมที่ยังไม่มาในงานยังเหลืออีกวันหนึ่งวันพรุ่งนี้แล้ว
มาชมหน่อยดีครับฟังที่หูนี่ดิเออผม
ก็มาดีครับ <laughs>
มามาที่มาฟังที่หูนี่แหละจะได้รู้เรื่องจริงๆ
ค่ะสำหรับหลาย
ครับ
ๆ คนนะคะที่ชมรีวิว
ครับ
หรือว่าชมไลฟ์จากเรานะคะ ถ้าเกิดว่าคุณกดติดตาม YouTube บี เอ วี High End Show หรือว่า AudioPhile VideoPhile เนี่ย
ครับ
คุณก็จะได้อัลกอริทึมที่สามารถรับชมสิ่งที่คุณสนใจ และที่สำคัญเฉพาะภายในงาน นอกจากคุณจะได้ชมทางบ้านแล้ว คุณยังสามารถเข้ามาสัมผัสได้ด้วยตัวเองด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะคะ SIXSOUL BANGKOK คุณตีขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณสวัสดีครับขอบคุณครับ
ค่ะ แล้วพบกันได้กับ บี เอ วี High End Show นะคะ วันพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันแล้ว เปิดเวลา สิบเอ็ด โมงเช้าจนถึง สาม ทุ่ม at Bangkok Marriott Marquis Queen's Park สุขุมวิท ยี่สิบสอง ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ